ใครยังไม่ติดตามให้เราอ่ะ กดติดตามให้เราด้วยนะ เจอปาปีมูยาโย มูยาโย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  เจอปาปีมูยาโย
อะไรเนี่ย
ยาโย มูยาโย
เจอเด็กเหรอเนี่ย
เจอปูปีมูยาโย
เด็กน้อย
ยายใครเด็กน้อยตัวเองนั่นแหละเด็กน้อยเราโตแล้ว
นาย เด็กน้อย
เจอปาปีมูยาโย เด็กน้อยเราเล่นเกมนี้ตั้งนานแล้วนะแล้วตอนนี้เราโตแล้ว ตัวเองนั่นแหละเด็กน้อยเขาโตแล้ว
โตแล้ว นายเสียงเด็กยังไงอ่ะ
ทำไมต้องว่าเด็กน้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวก็โดนตีหรอก ถ้าดับถ้าตายเราจะไม่ช่วยด้วยทำไมภาพของเรามันละลายไปเลยอ่ะ
เด็กน้อย เด็ก โอ้เด็กน่ารักน่ารักก็มีไง นายอะนายเด็ก
ลาย ลายใครใครน่ารักจะบ้าเหรอ
อย่างนายน่ารัก
No แล้วนายชื่ออะไรเนี่ย นายชื่ออะไรเนี่ย
ก็ เราไม่ใช่นายเราเป็นผู้หญิง
นายเขาเสียงนายเหมือนเราเลยอ่ะ ใช่เหรอ
เราเป็นผู้หญิงเราต้องนางสิเรียกว่านาง
เรา เราก็เป็นผู้หญิงนะ
อืม
ใช่ใช่เราก็เป็นผู้หญิง
เสียง ชาย
ใช่เหรอเสียงเราผู้หญิง
ชาย
ให้เราเพิ่งหัดเล่นเนี่ยเออ หัดเล่นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเดินเหมือนเราเลยเมื่อกี้
ใช่ไง โอ้ไม่ทำไมไม่มีเสื้อเลยอะ
เอ้าก็เราเพิ่งเล่นไง
โอ้
โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าอะไรอ่ะเฮ้ยเขายิงกันแล้วอุ้ย
คนไง
อุ้ย อุ้ย แดง
เฮ้ย
แดงเตอะเลยอ่ะ
เก่งยังเลย
ใช่เหรอเราเก่งเหรอเราฟุก
เก่ง นายคนยิงล้มอะน่ะ
ใช่เหรออุ้ยเรายิงเหรอ เรานึกว่า
โอ้ยอย่ายก
เรานึกว่าเธอยิง ใช่แล้วชื่อโมยาโย เราชอบมากเลยอ่ะเราไปดู
โห
เรา
ถือว่าไม่พูด
ไปดูในต๊อกตอกมาแล้วเขาก็พูดชูปาพี่มูยาโยแล้วก็เลยเอามาตั้งเขาเป็นไอดอลของเราเลย
ต๊อก ติ๊ก ติ๊กตอกนะไม่ใช่ต๊อกติ๊กตอก
ต๊อกตอกต๊อกตอก
ติ๊กตอก
ต๊อกตอก
ไม่ใช่เลยฮะ
มันอ่านยากเลยนะมาเร็ว เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
อันนี้ ถือว่าเรียกว่าเด็กน้อยไง
ตามลงมา ไม่ตามลงมานี่เลยนะ แล้วนายชื่ออะไรเนี่ยนายยังไม่บอกเลย
เราชื่อมิว
ใช่หรอจะต้องมาชื่อตัวละครชื่อว่าอะไรเนี่ย ซาลี
เอาเรา
ซาลีชื่อซาลี
สลีชาลี่
ซาลีใช่ไหม
ซาลี่ไม่ใช่สลี
ซาลี เอ้ยโน่นโน่นข้างหน้ามีคนวิ่งมา อันนั้นน่ะเขาไม่มีปืนเหมือนกันแน่นอน เนี่ยยิงเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงหนู
นายก็ยิง
เอ้ยหนูยิงไม่โดน โอ้ยหนูยิงไม่โดนอีกแล้วจะเป็นไงดียิงไม่โดนอ่ะ จิ้ว
มีคนชื่อโจรป้อมและ
จิ้ว อุ้ยอ้าวโดนเฉยเลยอ่ะ ยิงไปตั้งหลายนัดไม่โดนยิงขึ้นฟ้าอย่างเดียวเฮ้ยตรงนู้นมีคนวิ่งด้วยอ่ะดูดิดูดิเขาเดินมาแล้วอ่ะ นี่เน่ตายเลยอ่ะตายเลยอ่ะ เอ้า
นายชื่อมูยาโยจริงเหรอ
ใช่เราเป็นคน
ทำไม ทำไมชื่อจังเลย
ทำไมเราเป็นคนอิสลาม
หรอ
ใช่แล้ว เร็วๆตามเรามาดิ คนนั้นอยู่คนนั้นเมื่อกี้คนนั้นเขานอนอยู่ดีเขาลุกขึ้นมาชะงักได้ยังไงอ่ะ
ได้ เอ้ย ใช่หรือเปล่าผีเปล่า
ใช่ดิเขาชะงักก็ถึงขึ้นมาเลยแล้วก็ลงไปตายอีกทีนึงอ่ะ เปลี่ยนปืนไหม ปืนฟอร์มา ที่กาฉุนแล้วกาฉุนนอนแล้ว
เอ้ยไม่มีกระเป๋าเลย
นี่ เนี่ยหนูเอากระเป๋าหนูไหม เนี่ยกระ
ไม่ต้องเอาไปเลยไม่เอา
นี่กระเป๋าหนูมันใบใหญ่เนี่ยเห็นไหมขนาดโยนมายัง
เฮ้ยใจดียังเลย
ของ ยังของเอ้ยนี่มีคนมาอีกแล้วเอ้ยปืนมันเป็นอะไรเนี่ยยิงไม่โดนเลย เอ้ยปืนจะไรอ่ะโอ้ทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะ นี่แน่
อัดตัว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยิงโดนท้องฟ้าเอากระสุนหมดเลย อ้าวมันแก๊ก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 แล้วว่ากระสุนหมดอ่ะหนูยิงไม่ออกอ่ะ นี่เนี่ยเอ้ยเขาเป็นไรล้มมาเฮ้ยเป็นไรเพื่อน อุ้ย
ก็ไปยิงเขาไงเขาเลยลง
ไม่มามีคนยิงเองก่อนหน้านี้แล้ว
จริงอือ
เราเปลี่ย นน้องปืนก่อน คนนั้นมาแล้วเนาะ
สองตัว
ยิงโหยิงน้อยอยู่เฉยๆดิโอ้ยยิงไม่โดนเลยยิงตะขบดิ นี่แน่ นี่แน่
นี่ไง
มันอยู่กับอยู่กับที่เดียวยิงไม่โดนนะดูดิ
แตก
เอ้า
โอ้โห
แล้วอยู่ดีๆก็โดนคืออะไรนี่ เดี๋ยวก่อน
เรา
อะไรอย่าเพิ่ง
ชื่
อย่าเสียงดังที่เรากำลังตั้งใจเล่นอยู่
อนะ เอ้า
เราจะเป็นนักแข่งเอสปอร์ตเลยนะ
เรา
เฮ้ยคนนั้นเขายิงเพื่อน
อีสปอร์ตไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะยิงซะเลยทำเพื่อนเราเหรอเพื่อนตื่นก่อนขอฟันหนูหน่อย
เอ้า อันนั้นเป็นเพื่อนนายเหรอ
ได้แล้วเพื่อนเราคือในเกมในนี้นะเป็นเพื่อนเราหมดเลยเพื่อนเราก็ใจดีเขาจะไม่ยิงเราแรง
เรานะ นายคนเดียวสิ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยเราได้ยินเสียงเอ้ยคนนี้ก็เป็นเพื่อนนักบอลเรา เพื่อนเราล้มอีกแล้วเพื่อนเป็นไรอ่ะ นี่แน่เพื่อนเจ็บไหมอ่ะ นี่แน่ตายซะเถอะ
ไหนบอกเป็นเพื่อนไงไปฆ่าเพื่อนทำไมอ่ะ
อ๋อก็เพื่อนเขาใจดีไงแล้วก็เขาจะให้อะไรอ่ะ เขาให้เราฝึกยิงไงเพื่อนเขาจะ ไม่ให้เราตายอ่ะ
โอ้โห เหลี่ยมวะนี่เหลี่ยมเหลี่ยมใส่เพื่อน
เน่เน่เน่ เน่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 ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรเหรอ
ได้ยินเราไหม
ได้ยิน
ในรอบหน้าเรามาเล่นหนึ่งหนึ่งกันนะ หนึ่งหนึ่งกันนะหนึ่ง
ได้จะดีเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วได้เรามาเล่นหนึ่งหนึ่งกัน มีบัตรเปล่าอ่ะ
เรามี
เราไม่มีนะแต่เธอต้องสร้างให้เราแล้วกัน
ได้ได้ได้
โอเคไหม เพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนเราชอบชวนเราหนึ่งหนึ่งไม่รู้มันจะชวนหนึ่งหนึ่งทำไมทุกวันนะเราก็ไม่เข้าใจ นี่
เขาอยากลองกับคนเก่งไง
ใช่เหรอเราเล่นไม่เก่งอะไรเราเพิ่งหัดเล่นเองเนี่ย
เหรอใช่เปล่า
ใช่ใช่เราเพิ่งหัดเล่น เออเราเล่นไม่เก่งหรอก ไหนก่อนขอเก็บของก่อน ที่ปืนตกเตะเลย แล้ว สาลีมันที่แล้วสาลี อะไร
สา
เพื่อนมันที่แล้วเพื่อน
อ่าน
สาลีมาเร็วๆตามเรามาเดี๋ยวเราจะพาไปดูคนยิงกันข้างหน้านะเห็นไหม ตรงโน้นนะมันมีคนยิงกันอยู่
ชื่อ ชื่อเราอะนายอ่านไม่ถูกเลย
อ่านออกดิซาลีนะซาลี L Y อ่านว่าลี
โอ้โห
เฮ้ย
ไหนวะ
ไหนอะมีคน
มันอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงคนยิงกันแถวนี้อะ ไหนอะไปไหนแล้ววะ ไหนอะไหนอะไปไหนแล้ววะ นี่ลงมาที่ลงมาที่นั่นอยู่ข้างหน้าไงโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยสลีเราโดนยิง
คนเราด้วย พี่
เออสลีมายิงมาเร็วสลี
นี่ เราจัดการให้แล้ว
ยิงมาดีมากสลีตรงนี้ตรงนั้นสลีตรง W นู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะบ้านเขียวๆวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็วสลีมันตายเร็วนู่นวิ่งไปตรงข้างหน้านู่นน่ะตรงบ้านข้างหน้านู่นวิ่งไปเร็ว255นั่นไงนั่นไงนั่นไง แล้ววิ่งไปยาวๆเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นแหละวิ่งไปอีกไปอีกนั่นแหละพี่สาลีไปเลย เฮ้ย
อะไรอะ เหลี่ยมวะเนี่ย
มาใช่เมื่อกี้มีคนยิงไม่ใช่หนูหนูไม่ได้ยิง
เรามาหลอก เอ้า
นู่นนู่นตรงนู้นมันยิงนี่มาตรงนู้นมันยิงมามันอยู่ข้างล่างบ้านตรงนี้
ไหน คน
เมื่อกี้มันยิงมา
ยิง มันจะเห็นได้ไง
ไม่รู้เมื่อกี้มันยิงแบบเคิร์ฟยังไงเห็นไหมเสียงขึ้นมันอยู่ข้างหลังมันยิงมา แล้วแล้วพี่ซาลีแล้ว แน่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  เห็นไหมมันยิงเราอีกแล้วมันยิงเราอีกแล้ว เฮ้ยเราเล็งก่อนเล็งหัวก่อนเล็งหัวก่อนเร็วตุ้ม นี่โดนหัวเฉยเลยหรอกพวก เร็วเลยไม่เอาไม่โดนเลย เปลี่ยนปืนบ้างดิ
นี่ เล่นจริงวะเนี่ยดูดิ
จริงก็น้องยืนเฉยๆแล้วก็ลากเป้าไปโดนหัวไง มันยืน
อ๋อ
ให้น้องยิงเพื่อนเขาใจยิงไงเขาไม่ยอมยิงน้องไปให้ตายไงเขาให้น้องได้ฝึกยิงไงแต่น้องจะยิงเขาอีกเฮ้ยเขาย้องยิงเยย ยิงเยยไปไหนก็ไม่รู้ อ้าว
ไก่
ตายแล้วอ่ะพี่เก่งกว่าหนูอีกเนี่ยพี่อย่าเพิ่งยิงนะขอยิงก่อนยิงหัวก่อนเอาหัวมันนี่ให้ยิงหน่อย
การ์ดฮ่าฮ่า
ฝึกยิงหัวอยู่เฉยๆ นี่ตายแล้วทีเดียวเอง อ้าวทำไม
เราเป็นคนฆ่าน่ะ
เหรอแต่เราก็ยิงหัวนะ เราปืนนี้บ้างดิ โอ้ปืนนี้สวยจังเลยน่าจะเป็นปืนโบราณโบราณ เป็นปืนโบราณนั่นเนี่ย AK เนี่ยรู้ไหมว่าเป็นปืนประเทศอะไร
เด็ก
รู้เปล่า
ประเทศอะไร
ประเทศไทยดิเขาเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทย เห็นไหมเกม Free Fire เป็นเกมประเทศไทยแล้วมันก็อยู่ในประเทศไทยก็เลยเป็นปืนประเทศไทย
ถามทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
อ้าว
ว่า
ก็นึกว่ารู้ไง เร็วตามลงมาเร็วซาลี
อ๋อ เราไม่
เราจะเรียกว่า เต้าซาลีตามลงมา เราต้องไปหาคนยิงเอกเข้าใจไหม ซาลีได้กี่ตัวแล้วซาลีมีคนอยู่ข้างบน ซาลี
ยังไม่เห็นเลย
เรานี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอ้ยพวกอีกแล้วยิงโดนเฉยเลยมันล่วงเลยอ่ะ เดี๋ยวเรา
ปุ๊บปุ๊บ
นี่เราจะเจาะหัวมัน ใจฟุก กันฟุกมากเลยนะรู้ไหม ไม่นึกว่าแบบไม่นึกว่าจะโดนนั่นเนี่ย เฮ้ยเสียงใครอ่ะ ทำไมมีหูด้วยอ่ะ เป็นแมงปอเหรอ
เราได้ฟรี
นี่เราเรียนมาเราตอนเราเล่นแรกๆนะเอ้ยจะบังเขาดิเราแอบอยู่ในนี้คนละอันดิ
เราแอบ
ไปอันนู้นดิอันนู้นก็มีตรงนู้นข้างหน้านู้นน่ะ285น่ะข้างหน้าเห็นไหม นะมีตั้งสองต้นนี่ไงข้างหน้ามีคนมาอีกแล้ว เร็ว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 เขาวิ่งอยู่เขาวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ข้างหน้ายาวเห็นไหม เขายิงเขายิงเขา
โอ้
นี่ยังไม่จะแย่ง
ไปแย่งเราอ่ะ
มันล้มที่เราก็เป็นของเราดิ ไง เห็นไหมชื่อขึ้นด้วยมูยะโย เนี่ย แล้วก็มีคนอยู่ข้างหน้าตรงนั้นอีกเห็นไหม ตรงนู้นนะตรงนู้นมีคนเนาะ
เก่งจังเลย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขายิงกันใหญ่เลย เราไปดูกันตรงไหนดีข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี ไอ้เนี่ยเขายิงหนูยิงหัวเขาเล็งหัวเขาอยู่ เขาตายแล้ว หนูเล็งอ่ะ
เอา
หนูเล็งเองอ่ะหนูเล็งเนี่ยหลายชั่วโมงอยู่นะกว่าจะโดน
ไปเก็บเองก่อนนะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะยิงเขาอีกแล้ว นี่โอ้ยฟุกอีกแล้วยิงแล้วก็ลากขึ้นอ่ะมันก็จะโดนหัว เข้าใจเปล่า พี่ซาหลีลองทำดูดิ
โอ้
ลองทำดูยิงแล้วก็ลากนิ้วขึ้นสูงสูงยิงอย่างเงี้ยยิงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะสอนยิงนะจิ้ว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 ขึ้นต้นไม้ไปเลยอ่ะ อันนี้มาดูดิมาดู
ไป
มาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิ ไม่ดูจะยิงเป็นไหมอ่ะ
กำลังไปไปเก็บเอดอกมา
นี่เดี๋ยวหนูจะยิงให้ดูดูดูมาดูตรงนี้เรา นี่มานี่มานี่มานี่ sorry เลย นี่ดูนะนี่ดูนะดูตัวหนูนะดูตัวหนูนะแต่ตัวหนูจะ นี่เห็นไม้ขึ้นต้นไม้เลยเห็นไหม
โอ้
ลองทำดูลองทำดูแต่หนูจะดูข้างๆอ่ะลองดู ลองยิงอ่ะต้นไม้ดูต้นไม้ นั่นแหละอย่างนั้นแหละเร็วๆรูดเร็วๆยิงแล้วตรูดขึ้นไปเลย นั่นแหละสวยสวยนั่นแหละลองคนนู้นคนนู้นคนนู้นนู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า
ดีไหม
แล้วดีเลยแล้วลองสักตัวสักตัว นี่หลังข้างหลังข้างหลังลองข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวแล้วรูดรูดขึ้นไปอ่ะ
ไหนอะ
นี่ไงไม่เห็นเหรอตาถั่ววันนี้ตีมันไกลไปนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ โอ้
นี่ลองดูลองดู ลองดูนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงเลยยิงเลย ขึ้นสูงสูงขึ้นสูงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเลยขึ้นต้นไม้ไปเลยโอ้ยเก่งพี่ซาลีทำได้
เข้าเปิดด้วย
เย้พี่ซาลีเก่งเหมือนกันนะเนี่ยซาลียิงอะเห็นไหมยิงแบบขึ้นต้นไม้ไปเลยยิงขึ้นท้องฟ้าไปเลย
เก่งมาก
เห็นไหมมันก็จะโดนหัวเห็นไหม
มัน ลากไม่ขึ้นอะมันล็อกเป้าอะ
อุ้ย มันเมื่อกี้กระดกหัวขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้ล้มไปแล้วอะ
หรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวพี่ซาลีก็จะเก่งเอง นี่น้องยิงมั่วๆน้องยังบ้าๆบอๆเก่งเลยเห็นไหม
คน
ไม่เอาดูดิ โอ้มูยาโย ชูปาปีมูยาโย
แต่
เยอะเยอะเยอะ
ไม่เข้า
โอ้เก่ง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 ที่ต้องฝึกยิงต้นไม้ทุกวันนะที่ต้องอย่างนี้จิ้ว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 ขึ้นไปเลยอ่ะ มาก
เรายิงเป็นแต่อัดตัว
ก็ฝึกไว้ไงลองฝึกไว้นี่ไงก็ฝึกแล้วหนูบอกเทคนิคลับสุดยอดให้แล้วเนี่ยหนูไม่เคยบอกใครเลยนะ หนูบอกแค่พี่ซาลีคนเดียวเลย ที่ต้องจำแล้วก็ไปฝึกให้แม่นนะ แล้วต้องเอาเป้าขาวๆเนี่ยไว้ที่ประมาณ หน้าอกอ่ะเข้าใจไหมมันจะได้ยิงง่ายขึ้นถ้าเราวางเป้าดีๆมันก็จะง่ายสำหรับเรา
โอเค
เข้าใจไหม ถ้าเราวางไว้ที่พื้นน่ะหรือวางไว้ที่ต่ำกว่าอกอ่ะมันก็จะโดนขาเอ้ยโดนขามันก็โดนตัว เข้าใจไหม
<laughs>
อะไรตามหนูมาสิโอ้ยอิซาลีเก่งจังเลย เดี๋ยวรอบหน้าพี่ซาลี add หนูด้วยนะแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกับหนู พี่ซาลีหนูโดนยิง ซาลีอุ้ยมันหนีไปแล้วหนูใช้สุดในต้นไม้ไม่ได้มันวิ่งเร็วมากเลย รอก่อนไอ้เจ้าบ้ารอก่อนนี่แน่สูตรยิงต้นไม้ของเราใช้ได้ เฮ้ยนะไอ้ดอกของใครนะ สีฟ้าซะด้วย
ไอ้ดอกเราไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาสอนกระโดดยิงอีกโอเคไหม โดดยิงอย่างนี้นะกระโดดยิงเงี้ยอู้ไง สูงไหม โน่นโน่น
เนี่ยเหรอ
ใช่ใจไหนลองกระโดดยิงเลยกระโดดยิงดิ กระโดดด้วยกระโดดด้วย แล้วก็ยิงขึ้นท้องฟ้านะแหละอย่างนั้นอย่างนั้นรอข้างหน้านู่นข้างหน้าข้างหน้านั่นน่ะนั่นน่ะไปกระโดดยิงใกล้ๆ
นี่ไงตัวนึง
พอถึงแล้วไปใกล้อีกไปใกล้ๆอีกแล้วก็โดดแล้วก็ยิงลากขึ้นท้องฟ้าเลยเอาเลยกระโดดยิงกระโดดยิง อุ้ยพี่จารีเก่งที่สุดเลย
ไม่เข้า
แดงเถือกเลยเมื่อกี้ชื่อแดงอ่ะ โอเคนะอย่าลืม add หนูมาด้วยนะ โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราวันหนึ่งหนึ่งกันเดี๋ยววันนี้หนูไปนอนก่อน โอเคไปแล้วนะ เฮ้ยได้ซากุระด้วย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างดีกว่าเฮ้ยฮายาโตะถือซองอะไรเนี่ยโคตรเท่เลย ซองควงใหม่หรือเปล่าก็ แคลรี่ถืออะไรเนี่ยปืนอะไรไม่รู้โอเคเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง โอ้ skin ปืน FCA 1จีโน่เอ้ยไม่ใช่จีนอสนั่นเองโอ้บวกอัตรายิง2ก็ damage 1แต่ว่าลดแม่นยำ แต่ถือว่าดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า M4 มันแม่นอยู่แล้วไงโอ้ยปืนนี่เหมือนสกาเลยนะเนี่ย แต่ว่าเป็นอะไรเนี่ย ของจีนอส G5X One Punch Man ก็บอกเลยว่ามันเท่นะ นี่จะของ rare เลยใช่ไหมเนี่ยใครต้องสะสมใครมีเพชรก็สะสมไปนะแต่น้องจิโน่จะลองส่งให้ดูหนึ่งที โอ้ เสียงไม่มี แล้วก่อนอ้าวเสียงมาเฉยเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ย skin คู่หูบีต้นเติมครบ 99 diamond เราจะได้ในส่วนของอะไรฟอสลิงเป็นลิง skin ลิงนะก็เติมครบ99ประมาณ50 บาทนั่นเองนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมไปเติมนะสำหรับใครที่มีเพชรเหลือนั่นเอง ก็เท่าที่เห็นก็น่าจะมีแค่นี้มั้งของใหม่เฮ้ยยังอีกนี่หว่ายังมีพีระมิดพิชิตยอดอีกเขาดูซิ อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยเฮ้ยลดราคาเฮ้ยถือว่าถูกนะเนี่ยเฮ้ยซองควงเรายังไม่มีเลย แล้วก็พอเราซื้ออันนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นไปข้างบนลองซื้อดิ ซื้อเลย5กล่อง โอเค แล้วมันก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ชุดแล้วก็จะลด 50% นี่ท่านี้เรามียังก็ไม่รู้แต่ว่าเพชรเราไม่พอมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแค่นี้มั้งที่ไปเกะกรรมใหม่แล้วก็อะไรเนี่ย เฮ้ยกล่องอาวุธท่องโลกแห่งกาลเวลาไปเป็นกล่องแล้วเหรอ เฮ้ยมี Bracelet อยู่ด้วย damage 1แล้วก็ reload เร็วขึ้นโอ้โหอย่างนี้โกงเลยแต่ว่า movement speed มันจะลดลงไงส่วนใหญ่ sniper เขาก็ไม่เดินยิงอยู่แล้วใช่ไหม เราไม่ถือยิงอยู่แล้ว อะไรอ่ะไม่วิ่งยิงไม่เดินยิงอยู่แล้วโอเคเราจะลองสุ่มนะเผื่อเราจะได้โอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะอยากได้มันนานแล้วโอ้โหไม่ได้ Barrett เลยท้อเลยนี่อะไรอ่ะไอโอวันพันแมนเนี่ยเขาจะเอาออกมันเนี่ย399นะทุกคน อย่าลืมนะมันมีอะไรบ้างนะถ้าจำไม่ผิดจะมีไอชวอใช่ไหมแล้วก็จะเป็นนิวท่าทางใหม่ใช่ไหมนี่แล้วก็นี่ท่าทางใหม่ของวันพันแมนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะบ๊ายบายนะจุ๊ๆนะสวัสดีครับ